สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Born to be Family Podcast พื้นที่แห่งความทรงจำในแบบฉบับครอบครัวคริสเตียน ผมได้มีโอกาสอ่านบทความจากมีเดียมานะครับ ซึ่งชื่อบทความเนี่ยก็แปลเป็นไทยว่า 3 สิ่ง ที่พ่อแม่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับลูกและเทคโนโลยีนะครับ โดยผู้เขียนชื่อว่าโจนาธานนะครับ ซึ่งโจนาธานเนี่ยได้หยิบเอางานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ ที่วิจัยเกี่ยวกับ Social Media และสุขภาพทางจิตใจนะครับ จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กนะครับ มานำเสนอ ซึ่งผมมองว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยแทบจะทุกครอบครัวนะครับ ต้องเกี่ยวข้องกับ Digital Technology เนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าสื่อสังคมออนไลน์หรือ Social Media เนี่ยดูจากสถิติตอนนี้นะครับในปี 2021 นะครับ อ้างอิงจาก We Are Social นะครับ สรุปออกมาว่าจากประชากรไทยเกือบ 70 ล้านคนเนี่ย มีคนที่ Active หรือว่ามีตัวตนใน Social Media เนี่ยเกือบ 80% นะครับ หมายความว่าถ้าเราเจอ 10 คนที่เดินมาข้างหน้าเราเนี่ย 8 คนจะ Active หรือว่ามีตัวตนใน Social Media นะครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นจำนวนประชากรคร่าวๆเนี่ยก็ราวๆ 55 ล้านคนนะครับ ก็พูดได้ว่าเกือบจะทั้งประเทศแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดดีๆเนี่ย Social Media ถ้ามันมีผลเสียมากขนาดนั้นเนี่ยคงไม่มีจำนวนคนที่ active มากขนาดนี้นะครับ โดยเฉพาะกับเด็กๆ ซึ่งพ่อแม่หลายครอบครัวเนี่ยต่างกังวลถึงผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับลูกนะครับ ในบทความนี้เนี่ยจึงนำเสนอ 3 แนวคิดนะครับ ซึ่งได้รับการอ้างอิงจากงานวิจัยนะฮะที่จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้นะครับ แล้วก็ฝึกฝนที่จะควบคุมการใช้ Technology แทนที่จะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เข้ามาควบคุมพวกเขานะครับ ซึ่งแนวคิดแรกนะครับโจนาธานก็นำเสนอแนวคิดที่เรียกว่า Screen and Sleep นะครับ don't mix นะครับ ก็แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คืออย่าให้การอยู่บนหน้าจอกับการนอนหลับเนี่ยมัน ปนกันหรือผสมกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเริ่มต้นมาจากการที่นักวิจัยเนี่ยเชื่อว่าเด็กนะครับ 50-90% พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ ทั้งที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ต่อการเติบโตทั้งร่างกายทั้งจิตใจนะครับ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากการกระตุ้นจากเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่น การส่งเสียง หรือการแจ้งเตือนจากสมาร์ทโฟน หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับล้วนเป็นสาเหตุที่รบกวนการนอนหลับของเด็กนะครับ รวมถึงแม้กระทั่งผู้ใหญ่อย่างเราๆบางคืนที่เราตั้งอกตั้งใจจะเข้านอนเร็ว แต่เผลอไปหยิบมือถือมาเล่น LINE เล่น Facebook หน่อยเดียว ก็กลายเป็นยาวเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมครับ เชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยเป็นนะครับ ในบทความนี้ก็ได้เสนอตัวอย่างนะครับ ที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือการกำหนดเวลาในการเล่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสมาร์ทโฟนก่อนเข้านอนนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็น 15 หรือ 30 นาที ตรงนี้ก็แล้วแต่การพิจารณาของแต่ละครอบครัวนะครับ และเพิ่มเติมก็คืออาจจะทำบริเวณนะครับสำหรับจัดเก็บอุปกรณ์ หรือว่าชาร์จ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ไว้นอกห้องนอนนะครับเพื่อจะมั่นใจได้ว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจะไม่เข้าไปรบกวนการพักผ่อนเมื่อถึงเวลาที่ต้องเข้านอนนะครับอันนี้คือแนวคิดแรกนะฮะส่วนแนวคิดที่2เนี่ยโจนาธานก็เสนอว่า delay social media until high school นะครับก็คือแปลง่ายๆก็ให้เริ่มเล่น Social Media ตอนมัธยมปลายเลยแล้วกันนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยแนวคิดนี้ไม่แน่ใจว่าจะทำให้เด็กยุคใหม่เนี่ยรู้สึกอึดอัดมากหรือเปล่านะครับเพราะว่าในยุคที่ผมเรียนอยู่มัธยมปลายเนี่ยเราไม่ได้มี Social Media ที่ทรงพลังมากเท่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube นะครับ TikTok นะครับหรือ Line อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยบทความนี้ก็ได้นำเสนอว่าบางแพลตฟอร์มเนี่ย ตั้งเกณฑ์นะครับของอายุที่ จะสามารถเข้ามาร่วม Social Media ได้เนี่ยไว้ที่ 13 ปีขึ้นไปเท่านั้นเองนะฮะซึ่งงานวิจัยพบว่าปัจจัยเรื่องของ ความเจ็บป่วยทางจิตใจเนี่ยอย่างเช่นอาการซึมเศร้าหรือวิตกกังวลเนี่ยมีความสอดคล้องแล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องของ Screen time นะครับซึ่ง Screen time ในที่นี้อาจจะไม่ใช่บน Social Media นะครับหมายถึงว่า Screen time ที่นี้ก็อาจจะเป็นกิจกรรมออนไลน์อื่นก็ได้นะครับแต่ว่า ความสอดคล้องกับการเจ็บป่วยทางจิตใจเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Screen time ที่อยู่บน Social Media นะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงตามสถิติแล้วเนี่ยในปี 2021 ของคนไทยนะครับ เราใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตเนี่ยทั้งวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงต่อวันนะครับ และ Social Media เนี่ยก็ครองตำแหน่งในอันดับที่ 2 ที่คนไทยใช้เวลาด้วยมากที่สุดนะฮะอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง 48 นาที ซึ่งก็รองจากกิจกรรมอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของการดูสตรีมมิ่งหรือ broadcasting อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมว่าตรงนี้ส่วนใหญ่ก็ดูผ่าน Social Media นั่นแหละครับเพราะฉะนั้น ก็จะพูดได้ว่าการใช้ Social Media เป็นกิจกรรมอันดับหนึ่งที่คนไทยใช้เวลาด้วยนานที่สุดก็ว่าได้ นะครับ นอกจากเรื่องของ Screen Time แล้วมันยังมีเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับการถูกกลั่นแกล้งผ่านสื่อออนไลน์นะครับซึ่งเราน่าจะเคยได้ยิน คำว่า Cyber Bullying นะครับ ก็ Cyber Bully เนี่ยก็เป็นเรื่องของการถูก ต่อว่านะครับการถูกตำหนิหรือถูก รุมแกล้งนะครับให้รู้สึกอับอายรู้สึกเสียความมั่นใจนะครับโดยใช้สื่อออนไลน์เนี่ยเป็น ตัวกลางในการนำพาข้อความเหล่านี้ไปหาคนจำนวนมากนะครับ รวมถึงยังมีเรื่องการเปรียบเทียบทางสังคมในมิติต่างๆที่จะส่งผลต่อการเคารพแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะครับของเด็กที่ถูกกระทำนะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่ เราเป็นแต่คนอื่นไม่เป็นนะครับหรือสิ่งที่คนอื่นมีแต่เราไม่มีนะครับซึ่งตรงนี้ต้องระวังให้มากเลยเพราะว่า ถ้าเรา เผชิญช่วงวัยรุ่นโดยขาด ความนับถือหรือการเคารพในตัวเองเนี่ยการจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขในชีวิตเนี่ยก็ค่อนข้างยากมากนะครับ อันนี้คือแนวคิดที่2นะครับแนวคิดที่3เป็นแนวคิดสุดท้ายนะครับโจนาธานใช้คำว่า agree on a time of budget นะครับก็คือ แปลให้เข้าใจง่ายๆคือยอมรับในเงื่อนไขของเวลานะครับ คอนเทนต์ต่างๆบน Social Media เนี่ยผมต้องบอกว่าถูกวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบมาอย่างดีนะครับเพื่อจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในช่วงวัยต่างๆนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะนำไปสู่การตอบโจทย์ด้านการรับรู้ก็ดีด้านการขายก็ดีนะของแบรนด์ที่เป็นคนเริ่มต้นทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ไอ้สิ่งเหล่านี้จะสามารถดึงเราให้อยู่กับมันได้นานที่สุดนะครับแล้วก็ มันก็จะพยายามให้เราอยู่กับมันได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโดยเราเองก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังจะใช้เวลากับสิ่งนั้นเนี่ย มากเกินความจำเป็นหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดจากบทความนี้กำลังนำเสนอให้ครอบครัวนะครับกำหนดเงื่อนไขหรือว่าขอบเขตของเวลาในการใช้ Social Media ร่วมกันนะครับให้เป็นเหมือนกับนโยบายของครอบครัวว่างั้นนะครับที่บังคับใช้กับทุกคนนะครับทั้งพ่อแม่ทั้งลูกหรือใครก็ตามในบ้านนะครับซึ่งส่วนตัวผมชอบแนวคิดนี้นะครับเพราะว่าช่วยให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยโดยเฉพาะลูกๆของเรานะครับได้เรียนรู้ที่จะบริหารจัดการเวลานะครับที่เป็นทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดถูกไหมครับอันนี้เป็นความจริงที่เราต้องเผชิญในชีวิตประจำวันอยู่แล้วว่าเวลาเรามีอย่างจำกัดและจะใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ นอกจากนี้ยังฝึกเรื่องการควบคุมตัวเองด้วยนะครับเพราะในเวลาที่เราตั้งไว้เนี่ย ในการที่จะเล่น Social Media เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะทำอะไรก็ได้นะครับกับสมาร์ทโฟนหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เขาเลือกนะครับอาจจะเล่นเกมออนไลน์ก็ได้นะครับอาจจะเปิด Social Media ก็ได้ หรืออาจจะเปิดวิดีโอเพื่อศึกษาค้นคว้าอะไรบางอย่างนะครับที่ กำลังสนใจอยู่ก็ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าในที่นี้ไม่รวมระยะเวลาของการอยู่บนหน้าจอที่ เป็นไฟบังคับหรือเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเช่นเรียนออนไลน์นะครับหรือ ในกรณีที่ต้องอยู่ต่างที่กันอยู่คนละที่กันอาจจะต้องใช้ บางแอปพลิเคชันหรือว่าใช้อุปกรณ์เหล่านี้เพื่อทำให้เราสามารถวิดีโอคอลคุยกันได้นะครับสามารถเท็กซ์หรือพิมพ์ข้อความคุยกันได้อันนี้ก็เป็นการใช้ Technology ให้เกิดประโยชน์นะครับทำให้เราใกล้กันมากขึ้นไอ้ตรงนี้ก็ไม่นับนะครับซึ่ง นอกเหนือจากเรื่องประโยชน์ที่ได้จากการใช้เวลาที่มีอยู่จำกัดนะครับเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเองนะครับยังมีเวลาที่ครอบครัวได้เพิ่มมาด้วยนะครับจากการทำตามนโยบายนี้ ก็สามารถนำไปใช้ทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกันได้อีกเยอะเลยนะครับเช่นออกไปเดินสวนสาธารณะนะครับ สำหรับลูกๆที่ต้องการที่ปรึกษาก็อาจจะทำการบ้านด้วยกันนะครับออกกำลังกายด้วยกันนะครับหรือว่าบ้านไหน รักเสียงเพลงรักดนตรีก็สามารถเล่นดนตรีด้วยกันได้ในครอบครัวอีกนะครับสำหรับครอบครัวคริสเตียนก็สามารถนมัสการพระเจ้าด้วยกันก็ได้นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอนำเสนอไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมลองนำ3แนวคิดนี้ไปปรับใช้กับครอบครัวของคุณดูนะครับเพื่อว่าเราทุกคนจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในยุค Digital อย่างสมดุลและก็มีความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ